เขาเรียกว่าอะไร
วงจร วงจรสลับไฟ
วงจรสลับไฟ
เออหลักการก็มีอยู่แค่สองอย่างก็คือ ใช้ magnetic เนี่ย ทำงานสลับกัน
ไหน magnetic
เนี่ยคือ magnetic เขาเรียก magnetic
อันนี้อะ magnetic
อ่าตัว magnetic
เออ
อ่าตัวตัว magnetic ตัวนี้เนี่ยก็คือจะบังคับว่าเป็นหนึ่งเป็นไฟของโซล่า
ไหนเอานี่อ่ะโซล่าข้างหลังนี่นะ
เออ ให้เลือกเอาว่าเป็นไฟโซล่าตัวหนึ่งแล้วเป็นไฟบ้านตัวหนึ่งหลักการก็คือทันทีที่ไฟโซล่าหมด
เออ
ให้ให้มันมาต่อไฟบ้าน
เออ
อ่าเทคนิคการทำมันก็ง่ายๆก็คือหนึ่งถ้าเราให้เราจินตนาการว่าไฟเนี่ยเป็นไฟจากไฟโซล่าผมเอาออกให้หมดก่อนอ่าเออเอาเอาเอาออกให้หมดก่อน
ยังไงอ่ะ อ่า ไฟจากโซล่าที่มาจากนู่นบนหลังคาลงมาเนี่ยสมมตินะสมมติ
เออไฟจากโซล่าเนี่ยเอามาปุ๊บ เราเอามาจิ้มเข้ากับตัวต่อทำการต่อเข้ากับตัว main หลัก main ใหญ่นะ contact ใหญ่
อ่า
อ่าพอเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาสายไฟ
สายไฟ
มาสั่งการเนี่ยตัว main ใหญ่เนี่ยไปเข้าคอยเลยคอยเลี้ยงมันอ่ะ
คอยเลี้ยงข้างล่างเหรอ
เอ่อคอยเลี้ยงตัวสนามแม่เหล็กมันเนี่ยจิ้มเข้าอย่างนี้เลย
เออ เออ
แบบนี้เลย
เออ
นี่ อย่างนี้
บวกลบใช่ไหมเนี่ย
เออก็คือบวกลบได้แหละ
เออ
อ่าเนี่ยเป็นบวกลบเป็น high volt อ่ะ
high volt ใช่ไหม
อ่าเป็น high volt อ่ะเป็นแบบนี้เลยคราวนี้
อันนี้ high volt นะ สองร้อยสี่สิบโวลต์
พอพอจิ้มขั้วนี้ปุ๊บเนี่ยจิ้มขั้วนี้ปุ๊บเนี่ยไอตัวนี้มันจะทำงานปัก
ตัก
อ่า
ก็คือหลอดไฟถ้าเราต่อหลอดไฟ
ไฟ ไฟก็จะผ่านมาตรงนี้ละ
เอาผ่านวิ่งออกมาทางนั้น
เอ่อวิ่งผ่านมาตรงนี้พร้อมไปใช้ไปใช้งานจากไฟโซล่าละ
อ่า
อ่าแต่คราวนี้พอพลังงานมันหมดเนี่ย
ทำไงฮะ
เออเราก็ต้องเอาไฟบ้านเนี่ยมาเสริมแต่มันจะทำงานพร้อมกันไม่ได้เพราะไฟมันจะช็อตคือมันจะตีกัน
เออไฟหลวงเนี่ย เป็นอ๋อเป็นไฟคนละพวกกัน
เออไฟคนละพวกกัน
เอ ซี กับ ดี ซี
เออคราวนี้เราก็ต้องมาสั่งการมัน
สั่งงานยังไง
สั่งการมันว่าถ้าไอ้ตัวนี้ทำงาน
อ่า
ไอ้นี่จะไม่ทำงาน
อย่าเพิ่งทำงาน
เออใช่
จะทำงานจะสั่งไง
จะไม่ทำงานพิธีก็คือก็เอาไฟบ้านเนี่ยมาเหมือนกัน
อ่า
อ่าก็มาเข้ากับที่ตัว main เหมือนกัน
เออ
ตัว main หลัก เนี่ย main หลักเราก็เข้าเข้าจิ้มไปที่
เออ
main หลัก
อืม
แบบนี้ ประมาณนี้
แล้วก็ต่อสองสายเหมือนกันไหม
ไม่สองสิ
อ้าวทำไงอ่ะ
งั้นมันก็ทำงานตลอดดิ
อ๋อ
เออเราจะให้มันทำงานตลับเราก็ต้องมาพ่วงกับการทำงานของตัวนี้ด้วย
อืม
อ่ะหลักการก็คือเราจิ้มไฟบ้านเข้าเข้าที่ตัวนี้ละอ่ะจิ้มละ
อ่า
เสร็จสับเสร็จแล้วเนี่ยเอาไฟสายไฟจากไฟบ้านเนี่ย เลือกสายหนึ่ง
เลือกสายหนึ่ง
อืมเอามาเข้าคอยเนี่ยแค่คอยเดียว
อืม
เนี่ยเข้าแค่คอยเดียวแบบนี้
สายสายนี้ก็ได้ใช่ไหม
ข้างไหนก็ได้
ข้างในก็ได้
เออได้หมดได้หมด
อ่า
แล้วคราวเนี้ย
ต่อไป
จากไฟเส้นนี้เนี่ย
เฮ้ย อ่า
เราอย่าเอาเข้าตรงนี้เพราะมันจะทำงานเลย
มันจะทำงานเลยมันจะเหมือน
เออให้
ไม้ผ่าน
ฝั่งนี้
เออ
มันทำงานเนี้ย
ให้ ให้เราจิ้ม
จิ้ม
เชื่อมต่อจากตัวเขาเนี่ย
อ่า
มาสั่งการที่หน้า เอ็น ซี
อะไร เอ็น ซี
เอ็น ซี คือปกติปิดของหน้า contact
สับมันเหรอเนี่ยปกติปิดเนี่ย
เออ เออ
อืม
อ่าเราก็เอามาผ่านตรงเนี้ย
งง อ่า
หนึ่งตัว
อืม
หนึ่งสาย
อ่า
แล้วคราวนี้พอเป็นสายออกเนี่ยอ่าพอสายออกของเขาเนี่ย นี่คือสายออกของเขา
อ่า
ค่อยเอามาใส่ที่ตัวคอย
อืมมันเหมือนเป็นสวิตช์ปิดเปิดอย่างนี้นะ
เออใช่สวิตช์เปิด
ไอ เอ็น ซี อะไรของแก
เออไอตัวนี้เนี่ยเปรียบเหมือนสะพานไฟธรรมดา
เออ
ก็คือถ้าหากว่าเนี่ยตามปกติเนี่ย คือมันลอยอยู่อย่างนี้
อ่า
ถ้า magnetic ทำงาน คือมันจะกดลง
อืม
กดลงไอตัวตัวสะพานไฟตัวเนี้ยกดลงเนี่ยมันก็จากของเดิมมันต่อใช่ไหม
กดลง อ่า
นี่มันก็จะจากกัน จากกันมันก็จะมาตัดไฟตัวนี้
จากกันคือแยกจากกัน
เออคือคือตัดไฟตัวนี้คราวนี้พอพลังงานมันหมด
อ่า
ตัวพลังงานของโซล่าหมดเนี่ย
อืม
มันจะเด้งออกพอเด้งออกปุ๊บจากของเดิมที่ถูกกดอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะกลับมาต่อให้สองสายไฟสองเส้นเนี่ยเออมันโดนกัน
เด้งออก เป็นสวิตช์ต่อ มันก็วิ่งมาทางนี้
เออวิ่งมาสั่งการตัวนี้ให้ magnetic ทำงานปัก
ไปมา เออ
พอปักไอ้ตัวนี้ก็ทำงานแทน
เปิดกดลงไป
เออกดลงกดลงแทนแล้วแล้วไฟเนี่ยก็ถูกเอาไปใช้งาน
นี่นะ กดนี้
ได้ สองตัวเนี้ยเอามารวมกันได้เลย
เอามารวมกันได้เลย
แล้วออกใช้งานตัวเดียว
เอาไปใช้งาน
เออ
เอาทีนี้ก็ให้ให้ซิน ทำใช่ไหมต่อสาย
อ่าให้ซินทำให้ซินทำคือสอนสอนสอนให้ซินทำ
เอาเอาจริงๆเลย เออแล้วเอาไป
เออสอนให้ทำเดี๋ยวก็ไปดู
เสร็จแล้วก็เอาจริงๆตรงนี้เลย
เออ
แล้วติดตั้งตรงนี้เลย
เดี๋ยวมาดูผลงาน
โอเคครับ
ทีหลังผมจะเขียนว่าแบตนะ
ครับผม
แบตนะแบตตัวนี้มันจะมีค่าประมาณสองร้อยหกสิบโวลต์
ครับ
ขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบใช่ไหมสองร้อยสี่สิบนี่คือไฟจากแบตเป็น เอช วี ดี ซี เข้าใจป่าวว่า เอช วี ดี ซี เป็นไฟแรงสูงเป็นไฟแบตแรงสูงโอเคโอเค นี่เป็นเป็นของของไฟแบตแรงสูงคราวนี้เนี่ยขุมกำลังเดียวกันเนี่ย ก็คือเป็นของไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าคือไฟสองร้อยยี่สิบแล้วเนี่ย
ครับผม
สองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี เนี่ย เอ ซี เนี่ยนะ ตอนที่เราจะทำผ่าน
ล้มอีก
ผ่านตัวตู้สลับไฟเนี่ยนะ อันเนี้ยไอไอสองกล่องแกเนี่ยนะอ่าสองนี่สองกล่องเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวชุดสองกล่องเลยเนี่ยจะเป็นตัว magnetic magnetic มันวงจรมันจะต่อไงช่างมันช่างมัน คือมันจะต้องมีไฟแบตเนี่ยวิ่งเข้ามาที่คอยของ magnetic หนึ่งตัวไฟบ้านเนี่ยอีก magnetic หนึ่งตัวคราวนี้มันจะทำงานสลับกัน คือสลับกันโดยมีการ control ควบคุมผ่านตัวนี้ก่อนแล้วถึงจะวิ่งย้อน
เขียนมือซ้ายอีกบังวิว
ถึง ถึงวิ่งย้อนกลับมาคราวนี้ไฟที่มันออกไปเนี่ย มันเป็นไฟคนละตระกูลนะเว้ย
ตระกูล
อ่าคือ
ดี ซี กับ เอ ซี
คือเป็นไฟไฟแบตกับไฟบ้าน คราวนี้ตอนแรกเนี่ยที่เราใช้กับไฟแบตอยู่ตอนแรกเนี่ยนะเนี่ยใช้กับไฟแบตตัวเนี้ยใช้กับแสงสว่างใช่ไหม
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้กับตัวแสงสว่าง เป็นไฟทั้งหมดเท่าไหร่ห้าสิบหลอดหกสิบหลอดก็ว่าไปใช่ไหมอ่ะห้าสิบหลอดห้าสิบหลอดคราวนี้เนี่ยถ้าจะมาจะมาสลับตัวนี้เนี่ยนะ
ครับผม
เอาไฟเอาไฟตัวนี้มาเนี่ยแกจะต้องจ้ำเนี่ยสองสายเงี้ย รวมกันอย่างนี้นะ
ครับผม
นึกออกไหมแล้วเอาไฟผมถามว่าไอ้สายไฟที่มาเนี่ย มันเป็นสายไฟจากไหนจากเมนไฟ เลยใช่ไหม
ครับผม
ไอตัวโหลดตัวเนี้ยที่เอาไปใช้งานจากหลอดไฟเนี่ยไม่มีอุปกรณ์อื่นที่เป็นมอเตอร์ไป
ไม่ไม่มีแล้วครับ
คือไม่มีนะ
ครับผม
ไม่มีเป็นเป็นไฟล้วนๆเนี่ย
ครับผม
ถ้ามีมอเตอร์ถ้ามีมอเตอร์
ครับ
หรืออะไรเนี่ยมันจะช็อตทันทีนะ
ครับผม
เออดังนั้นถ้าถ้าไม่มีมอเตอร์เนี่ยสามารถที่จะต่อได้เลย
ครับผม ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะแล้วปั๊มน้ำตอนนี้ใช้งานจากอะไรอยู่
ครับผม ปั๊มน้ำตอนนี้ผมต่อตรงกับ ไฟ บานอยู่ครับ
อ๋อก็คือว่าอ่ะถ้าเป็นนี่
เราตรงกับไฟบ้าน
ตัดไปเลยครับไม่มีอะไรเลยครับ
นี่ นี่ตัดทิ้งไปแล้วนะ
ครับผม
ไอตอนนี้นี่มอเตอร์ปั๊มน้ำของของเดือน
ครับผม ครับ
ใช้ตรงกับไฟบ้านอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ปะใช้ตรงไฟบ้านอยู่
ใช่ครับ ใช่
อ่ะ
เออ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็ ไม่มีปัญหาเลยละ ต่อได้เลย
ครับผม
เออต่อได้เลย
อ้าวติดตั้งแมกเนติก
ไม่ได้เลย
ได้ไหม
ได้ครับ ตอนนี้เข้าไม่ได้เลย
อ้าวต่อจริงแล้วคราวนี้ ให้อาจารย์ซินเป็นคนต่อ <laughs> อ้าวตัวแรกไหนตัวแรกไหน
มา
ตัวนี้ใช่ไหม ไหนตัวแรกอ่ะ
ไม่ใช่หน่อยมั้ง
ตัวนี้ครับ
ตัวโซล่า
โซล่า
อ่าตัวแรกโซล่านะ
เดี๋ยวจะเป็นหน่อย
อ่า โซล่า
เตรียมจำได้เลย หรือว่า เนี่ยจินตนาการว่าเป็นเป็นไฟบ้าน เห็นไหม
จินตนาการเป็นไฟบ้านอ่า
ในบ้านนะ
เออไฟบ้านนะ
จำไว้ก่อน
เอารูบนเนี่ยพี่ตกลงเสียบรูบนนะ
อะไรนะ
ไอเนี่ยเอารูบนนะ
อะไรรูบนนี่ รูบนเนี่ย
ยาวไปไหม
อ่ะไฟบ้านต่อเข้าไป อันนี้จะผ่านเบรกเกอร์ใช่ไหมเนี่ย สายเนี่ย
ครับผ่านเบเกอร์ไง
ว้า อะไรวะ
ผ่านเบเกอร์อยู่แล้ว
ฝั่งนี้ลง
ตาบอก
อ้าวคราวนี้ก็เอาเอา main โซล่าเข้าไปไฟโซล่าเข้าไป
อาจารย์ไก่พี่หมอ
ครับ
เอาใส่ทำงาน
โอ้โห
โอ้
เจ้าของคลินิกเอ้ยเจ้าของรีสอร์ท
หมวกอินแดงคาวบอย นี่นะ
ซื้อหมวกมาฝากขอบคุณครับ
เอาไว้ใส่กลางแดดสงสาร
โอเคโอเคเอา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 ไว้เอาไว้เอาไว้
อ๋อ
เอาตัวนี้
เหมือนมีคนกลางร่มไปตามตัวตลอดใช่ไหม
สุดยอดบังแดด กันฝ้าได้อืม
จะได้หล่อไง
มันจะได้หล่อคราวที่แล้วตากแดดหน้าเป็นฝ้าขึ้นเลย
คือมัน มันต้องเชื่อมคู่เลยนะเชื่อมตรงๆกับกับคอยนะ ตอนนี้ขาดสีน้ำตาลเส้นนึงใช่ไหม ถูกปะ
ถูก
อ่าสีน้ำตาลเส้นหนึ่งนะ โอเค
ไอเดือนไก่เนี่ยไก่ไก่ ผมที่เจ็บคอว่ะพูดจะไม่ได้นะ
นี่นี่เป็นอลูมิเนียมใช่ไหม
ครับผม
ใช่ไหมโอเค
ต่อให้เป็นรูปเป็นร่างกันนะ
ยาวเฟ้ย ยาวเฟ้ยเฟ้ย ใช้งาน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะจะบอกเลยวิธีไหนให้มัน basic สวยๆอ๋อมีความห่างประมาณนี้
เบรกเกอร์เพียบเลย สาย main อาจารย์ main main
เมนอยู่วัด
อืม สาย main สายไฟ main อ่ะ
สายไฟเมนก็นี่ไงเดี๋ยวเรา มันจะมีสายเมนขึ้นไปเราก็ไปเชื่อมต่อผ่านเบรกเกอร์ไงไฟอันนึง เป็นไฟตัวหนึ่งเป็นจากโซล่าตัวหนึ่ง อ่าแล้วก็แยกเข้าไปการทำงานเนี่ยก็คือสายสองสายเนี่ยก็จะมีต้องผ่านเบรกเกอร์ก่อน
อืม
อ่าผ่านเบรกเกอร์เนี่ยแล้วนี้เดี๋ยวเราจะมีสายเมนก็สายของกำลังทำเหมือนเนี้ยสายเมนที่ไม่ว่าจะเป็นไฟโซล่าหรือเป็นไฟจากไฟบ้านเนี่ยเอาไปเข้าชุดแสงสว่างของ high volt ดี ซี เลย
ไม่ตีกันแน่เพราะทำงานคนละวาระ
ใช่ทำงานคนละวาระฝึกเป็นแค่วิเดียวก็พอ
อืม ว่าไงอาจารย์อาจารย์ซิน
งงไงจาทีงงนะ เห็นแล้วงงอะไรทุกอย่าง
อ่ะสายนี้คือเอาไปใช้ใช่ไหม
กดลุ้นนี่กดมากด
รวมกันแล้วเนี่ยนี่นะ
กดติเอาไอ้นั้นกดดิเอาตัวนั้นกดเออนั้นกดเออ
เอซีดีซีก็ ใช้สายเดียวกันนะ
เออโอเคอ่ะ
สายที่วิ่งไปแขนอาจารย์ไก่เนี่ย
อ่ะหลุดยังไขแล้วเหรอ
ยุบยับหมดเลย
เออเอาไง หรือไปวน
บนบนล่าง
อ๋อ เอาเลย เอาเลยอ่ะไขไข เยอะอะเยอะอะเยอะเลยอะ ไปเข้าแทนตัวนู้น นึกออกไหมอ่าก็คือหมายความว่าไฟจากแบตเนี่ยวิ่งเข้ามาตรงนี้เบรกเกอร์ตัวแรก
ครับผม
แล้วเอาของไฟของไฟบ้าน เข้ามาตัวนี้ด้วย นึกออกไหมอ่าเข้ามาที่ของของตัวนี้ด้วยคือเข้า เข้าทั้งสองตัวเลยแต่สายออกตัวเดิมเนี่ย
ครับผม
คือเข้าเข้าที่เอาใช้งานกับแสงสว่างเหมือนเดิมโอเคนะ
อันนี้ของไฟบ้าน
เออไฟบ้านนั่นแหละ
นะครับอันนี้ของ
อืม
ของแพงครับไอ้ของโคแบทใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้องนั่นแหละและนี่ก็คือเอาไปใช้งานแทนขั้วแบตตอนแรกของเราถูกป่ะเพราะตอนแรกของแกเข้านี่คือเป็นของไฟโซล่าอย่างเดียว
ครับผม ครับ ครับ
ถูกต้องไหมเออเนี่ยดังนั้นเอาตัวนี้จะไปแทน
เอาเสร็จแล้ว
เปิดไฟเข้าแล้วนะครับ
เปิดเปิดไฟเปิดไฟใช่ไหม
เดิม
แสงสว่างใช่ไหม
ครับ
เอา
มีแค่แสงสว่างใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเค
เอาแค่แสงสว่างนะนี่จะทดลองตู้สลับไฟว่าทำงานได้
อ่าเปิดเบรกเกอร์ ดี ซี ก่อน
เข้าตู้ก่อนนะผมว่านะ
เปิดเบรกเกอร์ดี ซีก่อน
อ่าเปิดเปิดเบรกเกอร์ของ ดี ซี ของแบตอ่ะของแบตของแบตโอเคของแบต
เออโอ้โหตกใจอีกจะทำให้ผมตกใจด้วยดิ
ตกใจตกใจ ตกใจ ตกใจ
โอเค
คราวนี้เปิดเบรก
เออ
ทำงานนะ
เกอร์ ของของ เอ ซี
เออ
มือมือ
อ่า
ไอ้ตะกุไลเลยเลย
คราวนี้ปิดเบรกเกอร์ ดี ซี ในกรณีพลังงานหมดปิดปิดเบรกเกอร์
ปิด
ดี ซี
ตัวไหนครับ
ตัวเดิมตัวเดิม
เออของดี ซี ปิด ดี ซี ดิของ ดี ซี อ่าเห็นไหมจะทำงานอัตโนมัติ
ตัดละ
พี่บอกแล้วว่าให้เขียนไว้ก่อนที่จะได้ดูด้วยเขียนไว้
เออ
เอา
เลยอันไหน ดี ซี ดี ซี นี่เป็นสีดำ
เอายัง
ดีซีสีดำ
ซ้ายมือ
ตัดมาเอามาใหม่ดิ
เออ
แล้วเปิดไฟใช้งานเลยนะเปิดยังเห็นว่าหลอดไฟ
ดีซี
ก็
ดีซี สีดำ
ก็ได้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 
โอ้ผมตกใจหมดเลย
ยังไม่ได้อะ
อ่าลองเปิดเปิดเบรกเกอร์ ดี ซี อีกครั้งดิ
เปิดเบรกเกอร์ ดี ซี
ไม่หลอดไฟเห็นเขียนก่อนให้มัน
อ่า
อ่า
เขียนก่อน
โอเค
ดีซีนะครับ
อ่า
อ่าเขียนว่า ดีซี
ดีซี สีดำไอ้ ดี ซี สีน้ำเงินก็ได้
ข้างบนเลยข้างบนข้างล่างมีช่อง
ตัวหลังเหรอ
ไฟไหนเนี่ย
ข้างล่างอะ ดี ซี
ก็เขายังไม่ใช้แต่เขาจะ
ดี
ดีดีใหญ่
ต่อใช้ อ๋อ
ดีด็อก
ใช้
บีด็อก
อังกฤษเก่งกับผมผมหมดสิทธิ์
ต่อเลย
ห่วย
อะไรวะเฮ้ยกูเขียน ดี ซี เฉยๆเขียนไม่ได้เหรอ
สิทธิ์
ไม่ได้จบภาษาอังกฤษมาอ้าวอ้าว ดี ซี
อะไรนี่นะ
อ่าดี
ครับ
ซี และ เอซี
เฮ้ยดีเขียนงั้นเหรอ
จาน เอ ซี
เอ ซี
เอ ซี สีแดงนะ
เอ ซี อ่ะ เอ ซี
เอ ซีสีแดง
โอเคไม่เป็นไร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 เดี๋ยว
เอาสีแดงเขียน
อ่ะ
ผมไปเขียนที่หลังเอา
เออ
ดูเป็นสัญลักษณ์สีด้วยจะได้
นั่นแหละอ่ะ คราวนี้เปิดไฟใช้งาน
เอาเดือนเดือนเอาเปิดใหม่
เปิดหมดแล้วครับตอนนี้ผมเปิด
อ่าเปิดไฟใช้งานปึ๊บ อ่า
ไหนฟอเปิดหลอดไฟดิ
คือไฟใช้งานของของตัวหลอดไฟอ่ะ ในแสงสว่างอ่ะไม่เห็นติดอ่ะ
เดี๋ยวยังไงเปิดสวิตช์ครับการเปิดสวิตช์ดู
เปิดสวิตช์ เปิดเปิดค้างมาเลยนะเออ มาแล้วมาแล้วเอาเอาทดลองใหม่ที่
อ่ะคราวนี้ปิดเบรกเกอร์ ดี ซี
ซ้ายมือ
ถ้าพลังงานหมดมันจะกระพริบอย่างนี้ปึ๊บไม่รู้เรื่องเลยอ่ะคราวนี้ถ้าพลังงานมาเปิดขึ้น เปิดขึ้นเนี่ยรู้เรื่องป่ะนิ่งกิ๊บเลย
ไฟ แดงเลย
เอาอะไรนะ
ไฟแดงเลยอย่างเงี้ยนะครับเป็นตับ
ไฟ spark
อีกทีดิไปดิ เอออีกทีนึง
อ่า
เออนั่นแหละ auto นั่นคืออัตโนมัติ
ตัดไหมตัดไหม auto auto
งงไหมปึ๊กไหม
งงไหมเฮ้ยซ้อมซ้อมซ้อมออกมาออกมา
ดูไฟยังไม่กระพริบเลยนะ
เดี๋ยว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 เพิ่ง
ยังครับ
คือไม่มีการหายของพ่วงอ่ะใช้งานไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้เออนี่คือเราปรับโดยแมนนวลไง
เฮ้ยหมด ลงมาลงมาใส่รองเท้าใส่รองเท้าใส่รองเท้า
โอ้ โอ้ ย
ไอ้นี่หาเรื่องตายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
บ้ามันอยู่ปลายนู่นมันทำทำให้ตกใจไม่ได้เลยเหรอ
เอา
อ้าว
ยัง
นี่ก็ร้อยสิบนะเฮ้ย
เอาครับ
เอา ปึก
อันนี้อันนี้อันนี้ปิด
ฮัลโหลครับอาจารย์
เออ
อันนี้ ดี ซี ใช้จากจากจากไอ้ตัวนี้ละ
เอาสลับทำงานไม่ได้
อ่านี่คือคือได้แบตละอ่า
อ่ะทีนี้ไม่พอใจมีงานครัว
เอ่อครัวขาดพลังงานขาด
ขาด ใช่ ตัดเปิด
ตัดลองตัดโป๊ะ
ลองตัด เอ ซี ดิเอา เอ ซี
เอ้ย ดี ซี เนี่ย
คือตัด ดี ซี
แต่ ดี ซีก่อน
ตัดดี ซี
ดี ซี
เออ
เออนี่ไฟบ้านก็ทำงาน
อ่านะ
อันนี้ไฟบ้านทำงานใช่
เข้าไปเยี่ยม
อ่าไฟบ้านทำงาน
เอาทีนี้ อ่าแล้ววะ
ต่อลองต่อนี่ขึ้นเลยได้
เออดีซีมาอ่า
อันนี้ลงใช่ไหมครับ
อ่า
ทีนี้ไม่อยากใช้อะไรเลยปิดไหมทั้งคู่เลย
เอาปิดทั้งคู่เลย ปิดทั้งคู่ลองดูลองปิดทั้งคู่ลองลองปิดทั้งคู่ดู
เอ
อ่า
อยากอยู่แบบ
อ
ปิดเอ
เงียบๆร้อนๆ
ซี ด้วยปิดเอ ซี ด้วยปิด เอ ซี
ก็ปิดแล้วไงปิดหมดแล้ว
อ๋อโอเคใช้ได้
โอเค
งั้นแจ๋วผ่าน
โอเคเดี๋ยวผ่าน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 ตู้สลับไฟผ่านนะครับเมื่อกี้เห็นเห็น
เออ อ่า
พอละ
ทำงานป่ะ
เก็บไว้สวยเก็บไว้สวยที่เหลือเก็บไว้สวย
ครับผม
เฮ้ยใช้ใช้ใช้เดือนเปิดเลย
ฮะ
เปิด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  เอ ซี เอ ดี ซี ดี ซีโอเค
ดีซีปึ๊บ
อ่า
นี่พลังงานเรา
ตลอด
อ่าพลังงานเรานะ
อ่าพลังงานเรา
เมื่อกี้ สองห้าสามวัดเลยวัดเลย
เออวัดเลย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 เออวัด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 
สองห้าสาม เอาวัดพลังงานจากแบตดิ มันใช้เท่าไหร่
ขั้วแบตใช่ไหม
อ่าดี ซี นะ high volt ดี ซี ตอนนี้มันใช้
เอาที่ก็ได้
ระบบแสงสว่างจริงก็ทั่วรีสอร์ทเลยนะเนี่ยเจ้าของนั่งอยู่เนี่ยนั่งรู้เลย
สอง
รถกี่รอบครับ
เออ
สองร้อยสี่สิบสองครับ
เออ ฮะอะไรนะ
สองร้อยสี่สิบสอง
ครับครับ
สองร้อยสี่สิบสอง
อืมสูงกว่าไฟบ้านละผ่าน
ตกเท่าไหร่ครับ
สูงกว่าไฟบ้านแล้ว
ฮะ
ตอนนี้สองเท่าไหร่แล้ว
สองร้อยสี่สิบสอง
ยี่สิบ
สี่สิบเอ็ดจุดจุดแปดอ่ะ
หมดแรงเจ้าของหมดแรง
ครับ
อืม
ครับ
<laughs> ยังสู้อยู่ยังสู้รีสอร์ทสวยมากเลยเนี่ย
สองร้อยสี่เลย ไงปึ๊กไหมวงจรหลับไฟปึ๊กไหมโอ้ ใช้ได้ผ่าน
หลอดไม่กระพริบเลยโอเคนะ
อ่า
เปิด ทีนี้เรา
อันนี้ก็ auto ละ
auto ทำไง on ทั้งคู่
auto ก็ on ทั้งคู่
on ทั้งคู่เลย
on ทั้งคู่เลยเดี๋ยวพอพลังงานมันหมดมันจะสับโป๊ะเอง
on ทั้งคู่ on ดิ on มันจะ off
เปิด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 
เปิดเออเปิดเปิดเอ้
เนี่ยนะครับ
เออ
ย
อ๋ออันนี้ auto
เออ เออนั่นคือมันจะ auto เลยไม่ต้องทำอะไร
ใช่ถ้าเกิดว่าพลังงานหมดก็เราก็
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็โป๊ะ
ถ้าเนี่ย
สับเอ ซี
โป๊ะกลับมาเองแค่นั้น
on แล้วถ้าพลังงานมันหมดนะแบตจากแบตหมดเนี่ยมันก็จะตัดไปใช้ไฟบ้าน
แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบว่ากึ่ง auto ไม่ใช่ auto เราก็จะปิด เอ ซี
อ่า
ลง
อ่าใช่ปิด
อ่า
เอ ซี ลงเพื่อไม่ไม่ให้มันเป็น
ใช่ ไม่ไม่ใช่
auto อัตโนมัติ
อืม
ครับ
ผ่านไหม
จบไหมตู้สลับไฟจบไหม
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้เหลือเหลือเหลืออะไร
ตบมือด้วยตบมือด้วย
เอ
บอกแล้วว่าบอกแล้วไม่
โอเค
อ
ธรรมดา
ทำไม่ธรรมดาใช่
เอาหกโมงแล้วเปิดไฟจริงก็เนี่ย
เรา เราก็ต้องยิง
มิเตอร์ผมอยู่ไหนวะ
เปิดไฟ
โอ้เราต้องยิง
สว่างไฟข้างนอกเปิดไหมเนี่ยไฟข้างนอกสว่างโอ้โหกังหันลม
คือ มีตั้งหลายแบบให้เราเล่น
นะครับกังหันลมนี่หมุนติ้วเลย
เอาไว้มิเตอร์หายไปเลย
เราก็จะไปยิง
ฝั่งนี้ห้าตัว
อยู่บ้านดีกว่ายิง
อ่า นี่รีสอร์ทสวยงามมาก
ว้า
อ่าเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วนี่ไฟขุมพลังจากโซลาร์เซลล์จันไก่ไผ่หูช้าง
ยังไง ไฟฟรีลากทั้งคืนเลย
เออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแผงแผงอยู่ข้างบนนั่นน่ะอ่า
รีสอร์ทครับ
เนี่ยไฟฟรี ไฟฟรีนะ โอ้โหนะไฟ
เออคือเจ๋งเลย
นี่ยังไม่มืดเท่าไหร่
ตอนเนี้ยแอร์เตอร์หายว่ะ
เนี่ยไฟรีสอร์ท อืม
ไอ้หมอเอา
รีสอร์ทโอ้โหน่าเที่ยวมาก ยอดสุดยอด เฮ้ยจานมันไม่ใช่ไฟธรรมดามันเป็นไฟที่มันเป็นหลอดที่กินไฟไปเนี่ย
ใช่โคตรแดกเลย หลอดแดกมากๆ
อืม นี่เป็นไฟจากโซลาร์เซลล์นะ โซลาร์เซลล์เลยอ่าโอเค รีสอร์ทที่สวยงามมากเนี่ยอ่าโอ้โหน่ามาเที่ยว อ่าที่ที่ตลาดไอยราไม่ใช่ตลาดใคร เอานี่ครับไฟไฟเอาไฟ
กลครับเครื่องกล
ไฟจากโซลาร์เซลล์
พี่อุตสาหการ
ระบบ
พี่จบอุตสาหการนะแต่พี่เหมือนเป็ดนะแต่ผมถามว่าจริงๆนะเราเราไปเรียนนะ
เอชวี ดีซี Atomic ของอาจารย์ไก่ไผ่หูช้างอืมโอ้โหนี่ไฟสปอตไลท์
เราก็เหมือนกับว่าอวกาศเนี่ยดาวอังคารเป็น
อืม
สว่างจุ้งจ้าเลย
แบบเนี้ย ดวงจันทร์เป็นแบบเนี้ย
แปดสิบหลอดของรีสอร์ท
เออ
ใช่ป่ะ
แห่งนี้นะครับ
รีสอร์ทแห่งนี้
อันเนี้ย อันนี้เป็นคนพาแบบว่าไปอยากไปเที่ยวดาวอังคารเหรอไปด้วยกันเนี่ย
เอาเอา เนี่ยเจ้าของภูมิใจมากเจ้าของ
ดาวอังคารเป็นแบบเนี้ย
เอ่อเจ้าของสองคนเลยเห็นไหมภูมิใจมากเลยเห็นไหมกังหันลมหมุนติ้วเลยแต่ว่าไฟไม่มีหรอก
จริงๆ
ใช้ไฟใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์
อายเขาอายเขาใช่
ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์นี่ดูเอาดูไฟ โอ้สวยงามสวยงามสวยงามมาก โอ้สวยงามรีสอร์ทสวยงามมากเห็นไหม
ให้ ให้ผมไม่ได้เอาคืนนะตัวเนี้ยที่ให้ไปเนี่ย
อ๋ออ่าดูบรรยากาศข้างบนครับโอ้โหไฟสวยงามมากบรรยากาศเนี่ยโอ้โห
สวยสวยสวย กังหันไฟกังหันนะ
ได้ใจมากเลยเนี่ย
ระบบเดิมนี่
โอ้
ไม่มีทางที่จะลากได้ถึงขนาดนี้
รีสอร์ท at
ต่อให้เป็น
คลอง
ขุมกำลังเท่ากันก็เถอะแต่ใช้แบตใช้แบตอย่างนี้ต่อระบบเดิมไม่มีทางเลยที่จะสามารถลากข้ามคืนได้เป็นไปไม่ได้
อะไรนะ at ดูเจ้าของเจ้าของสาวสวย at คลองหลวงรีสอร์ท
เพราะมันเข้าแค่แปดแอมป์
อยู่ที่ตลาดไอยราอ่าอ่า
อืม
ด้วย
ขอบคุณขอบคุณอาจารย์ไก่ขอบคุณอาจารย์
สำเร็จ โอเคขอบคุณจะไก่ใช่ไหม
ขอบคุณอาจารย์หมอ
ว่าไฟระบบไฟนะระบบไฟนี่โอเคระบบอ่า
ครับ
high volt ดี ซี จากโซลาร์เซลล์
ครับ
amorphous แปดสิบหลอดได้
แปดสิบหลอดนี้หลอดธรรมดาแล้วก็มีหลอด แอล อี ดี แล้วก็มีเอ้ยมีหลอดไอ้นั่นมีหลอด แอล อีดีธรรมดากับสปอ
มีหลอดสปอตไลท์ด้วย
สปอตไลท์อ่า
ตไลท์ใช่สปอตไลท์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับใช่ครับ
เจ็ดสิบ อะไรนะ
สปอตไลท์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของหลอดธรรมดาไอ้ของหลอดทั้งหมดครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลย
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ไก่มาก
ระบบอะไรนะอาจารย์อะไรนะ
เอช วี ดี ซี Atomic
ๆอ้าว
Atomic by อาจารย์ไก่
บายบรรลัยกันช่าง
ไผ่หูช้างบรรลัยการช่าง สวยสวยสวยรีสอร์ทสวย